3 เหตุผลที่ KAI Speed 2 กลับมาน่าสนใจนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยบอกไปแล้วนะว่าทำไม KAI Speed 2 ผมไม่แนะนำอย่างแรกนะครับก็คือเรื่องของราคาที่แรงเกินไปเมื่อตอนเปิดตัวนะ 4,590 ซึ่งตอนนี้ก็เหลือประมาณ 3,300 3,500 นะในตะกร้าซึ่งแบบราคาดีมากๆ อย่างที่2นะครับก็คือเรื่องของพื้นที่มีสีพื้นทึบให้ด้วย คือนอกจากตัวที่เป็น Butterfly Dance ที่เป็นสีใสเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ 3-4 สีนะที่เป็นพื้นทึบ ตัวที่ผมแนะนำที่สุดนะคือตัวนี้ตัวที่เป็นสี All Black นะครับหรือสี Black Panther นะครับสีมันจะเป็นสีดำล้วนเลย แต่ยังมีสีม่วงตรงนี้นะซึ่งพื้นตรงนี้ครับเป็นพื้นทึบ หมายความว่ามันจะหนึบกว่าตัวพื้นใสเนี่ยค่อนข้างมากเลย โดยเฉพาะพื้นที่อมฝุ่นนะซึ่งตอนเล่นเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่ามัน traction ดีกว่าตัวพื้นใสอย่างมาก ส่วนนอกจากราคาที่มันปรับลงนะครับแล้วก็มีการปรับปรุงพื้นไปแล้วใช่ไหมแล้วก็สีที่มันมาใหม่เนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดเลยสำหรับคู่นี้นะครับที่แตกต่างจากรุ่นก่อนหน้านี้อย่างเห็นได้ชัดนะครับก็คือความกระชับที่เวลาสวมใส่นะครับคือพูดง่ายๆตอนนี้ถ้าใส่รองเท้าเข้าไปนะแล้วไม่ได้ผูกเชือกคือมันกระชับเลยกระชับมากๆ แล้วก็ตัวลิ้นของมันเนี่ยเป็นฟองน้ำที่อัดแน่นมานะครับยิ่งถ้าพอผูกเชือกแน่นๆเนี่ยจะรู้เลยว่ามันสามารถรัดแล้วก็กระชับได้อย่างดีเลย ซึ่งนอกจากกระชับในบริเวณ upper แล้วเนี่ยยังกระชับในบริเวณเอ็นร้อยหวายด้วยนะซึ่งตรงนี้มันจะเป็นเหมือนตะขอ แล้วก็เป็นแบบร่องลงไปตรงนี้นะครับซึ่งเวลาเราใส่เนี่ยมันจะรู้สึกได้เลยว่ามันล็อกส้นเท้าแล้วก็กระชับ upper มากๆแล้วก็รวมถึง TPU ที่อยู่ด้านในตรงนี้นะครับเวลาใส่เนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่ามันกระชับ คือถ้าใครเคยใส่ Kai 1 Speed นะแล้วชอบในเรื่อง traction แต่อยากเติมในเรื่องของ cushion แล้วก็ความกระชับที่มีนะผมแนะนำได้เลยว่าตัวนี้เหมาะที่จะเป็นรองเท้าคู่ที่ 2 ของเพื่อนๆซึ่งนอกจากสีนี้นะครับยังมีอีก 2-3 สีนะที่เข้าไทยและราคาดีมากทุกคน แล้วถ้าใครสนใจอย่าลืมดูได้ที่ตะกร้านะครับตอนนี้ตะกร้านี้ดีสุดแล้วก็ส่งเร็วสุดเพราะส่งจากที่ไทยอย่าลืมไปดูกันได้